ไปวัดไปวา วัดราชบรรทม ตำบลบ่อพอง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตัดมาพ.ศ. 2129 ชาวบ้านเรียกว่าวัดนอก แต่เดิมนั้นนามว่าวัดราชบรรทมได้เปลี่ยนเป็นวัดราชบรรทมในปีพ.ศ. 2483 ประวัติความเป็นมาเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวร ตามหลักฐานพระราชพงศาวดารและตำนานท้องถิ่นกล่าวไว้ว่าขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้ายทำนำหลัดให้ตั้งพิธีชมคอนตำบลทุ่งหันตา วันอังคารขึ้น5ค่ำเดือนอ้าย100,000 คน พระองค์ได้มาพักพระอดีตบทและทรงบรร